กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับกาแฟสุดแสนที่จะอร่อยนะคะกาแฟลีแอนบุ๋มนะคะนั่นก็คือแม่ลีกับน้องแก้มบุ๋มออกผลิตภัณฑ์กาแฟเพื่อสุขภาพมานะคะใครที่น้ำหนักขึ้นนะคะแล้วอยากจะกินกาแฟใครที่เป็นเบาหวานความดันอยากทานกาแฟ รับรองให้เปลี่ยนกาแฟมาเป็นลีแอนบุ๋มตัวนี้ทำจากพันธุ์อาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสารสกัดทั้งหมดที่เป็นกาแฟ เช่นครีมเทียมไม่ใส่นะคะน้ำตาลไม่ใส่นะคะแต่ว่าเพิ่มความเป็นสมุนไพรเข้าไปแทนนะคุณผู้ชมนะคะนั่นก็คือนะคะถั่งเช่านะคะและก็เจียวกู้หลานเจียวกู้หลานช่วยลดความดันโลหิตนะคะน้ำมันรำข้าวเมล็ดงาดำแอลคาร์นิทีนเร่งการเผาผลาญนะคะส้มแขกช่วยระบายชาเขียวต้านอนุมูลอิสระ กระบองเพชรถั่วขาวดักจับแป้งดักจับน้ำตาลนะคะซูคราโรสแทนน้ำตาลแล้วก็น้ำมันรำข้าวแทนครีมเทียมนะคะหนึ่งซองใหญ่ยักษ์อลังการขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมขานะคะมีข้างข้างข้างในเนี่ยทั้งหมดนะคะมีสิบห้าซองนะคะกินได้ประมาณครึ่งเดือนแต่ถ้าเกิดกินวันเว้นวันก็เดือนหนึ่งนี่นี่รสนางทำรสของจริงนางทำของจริงนางให้จริง แล้วก็แพคเกจจิ้งนางดีมีซิปล็อกเรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะมีเลขอย.ถูกต้องตามกฎหมายโรงงานมี จี เอ็ม พี มีวันเดือนปีหมดอายุนะคะวันผลิตเรียบร้อยอร่อยจริงอร่อยนานใส่น้ำน้อยเข้มข้นนะคะรสชาติเข้มข้นใส่น้ำใส่น้ำเยอะๆนะคะรสชาติก็จะกลมกล่อมนะคุณผู้ชมค่ะนะคะติดข้างหลังซองราคาปกติอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบแม่ลีบอกไม่ขายเพราะว่าฉันจากเอวสามสิบนะคะเหลือเอวยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นฉันทุกคนให้กินในรายการนี้รายการเดียวเท่านั้นนะคะจากเจ็ดร้อยเก้าสิบลดพิเศษเหลือเพียงสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะศูนย์ หก สี่ หก สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ห้า หก เก้า เจ็ด แปดนะคะสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟพรีเมียมลีแอนบุ๋มนะคะโง่ลด คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแก ลด คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้พลังงานให้พลังงานแค่เจ็ดสิบแคลอรี่เอง น้อยมากกินได้เลยนะคะ อ่ะมากันที่นะคะสาวลาตินเดินเข้ากองในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ นะคะสาวลาตินเราก็ทราบกันดีนะคะว่าสวยยกแผงนะคุณผู้ชมนะคะเรามาดูสเต็ปในการเดินของแต่ละคนนะคะคนนี้บราซิลนะคะ บราซิลนะคะเธอก็แต่งเหมือนแคนโบเดียนะคะแต่เหมือนจะสวยกว่าแคนโบเดียนะคะ คนนี้ประเทศอะไรคะอาร์เจนตินาหรือว่าอะไรคะกูอ่านไม่ออกนะคะไม่ใช่กูอ่านไม่ออกค่ะปอร์โตริโกค่ะสวยนะคะปอร์โตริโกนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนเคยส่งสวยกว่านี้มานะคะเอาเออส่งจูบนะคะคนนี้มานะคะเป็นค้างคาวเมียแวนเฮลซิงนะคะ เอออ้าหมุนนะคะเออนะคะโบลิเวียเหรออะไรอย่ามองไม่เห็นน่ะนะคะ อ๋อนะคะเอาเวเนหรือเมื่อกี้เวเน มองไม่เห็นน่ะอันนี้โคลัมเบียป่ะ โคลัมเบียนะคะโคลัมเบียหรือคอสตาริกา โคลัมเบียนะคะสาวงามจากแดนลาตินเขาจะเน้นสีสันนะคะเออพวกเธอรู้งานนะคะพวกเธอเป็นพวกเธอรู้งานนะคะอันนี้เหมือนแต่งตัวมาจ่ายตลาดเบาๆใสๆนะคะใส่สีเขียวนะคะ เออหน้าสวยหน้าหวานหน้าจิกนะคะเออนั่นนั่นนั่นเออแต่งมาเป็นสาวเม็กซิกันนะคะคุณผู้ชมขานอะหมุนนะคะ หมุนนะคะเออเออนะคะสเต็ปลาตินนะคุณผู้ชมนะคะลาติน่านะคะโอ้คนนี้สวยมากนะคะคนนี้สวยจังเลยนะคะเออที่แรกนึกว่านึ่งผ้าถุงนะคะไม่ใช่นะคะโอ้ยสวยจริงๆคนนี้สวยเหลือเกินนะคะ คนนี้สวยเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมขานะคะโอ้ตาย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 นะคะมาอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมขาที่ฉันเห็นทีวีไกลๆฉันไม่สามารถจะอ่านสายสะพายได้ชัดใครที่อ่านได้ก็มาตอบๆกันหน่อยนะคะ เอออันนี้แต่งตัวเหมือนมาสมัครงานนะคะเออมาสมัครงานนี่ลงมาแล้วค่ะลงมาแล้วมาอันนี้ประกาศตามหาคนหายนะคะหายังไม่เจอนะคะ <laughs> ไม่ได้เลย ยู เอส เอ อ่ะ พีมากอ่ะ ไม่ได้อืมอ่าเนี่ยพอมาเจอกลุ่มนี้เม็กซิโกเจ้าภาพ แอบแก่นะคะ <laughs> เออไชน่า อาร์เจนตินากูว่าตกนมเป็นก้อนใช่ตกแน่นอนอืม ตก มอลตา อืม อันนี้มาร่วมกิจกรรมไม่เข้าแน่นอนอย่างเงี้ย เนเธอร์แลนด์ส่งอย่างนี้มาไม่เข้าหรอก โอ้ย นี่อะไรอ่ะ โปรตุเกสเหรอ นี่อะไรไชน่าเหรอ อียิปต์น่ากลัวสุด <laughs> อียิปต์น่ากลัวสุด กูกูไม่กูไม่ค่อยจะอยากจะให้อียิปต์เข้าแล้วนะกูว่าหลังๆอียิปต์เริ่มเริ่มเริ่มไปแบบนางแบบแล้วนะ มากันที่โอปอค่ะคุณผู้ชมขานะคะจริตลาตินเริ่มมาเริ่มดีดนะลูกสาวเริ่มดีด <laughs> ลูกสาวจากอยู่เมืองไทยเรียบร้อยเรียบร้อยหลังๆลูกเริ่มดีดแล้วนะคะมากับกลุ่มเพื่อนนางงามนะคะเออเออเออนะคะลูกเริ่มดีดแล้วนะคะ ลูกสาวเริ่มดีดเออทักทายสื่อมวลชนและทักทายบรรดา เอฟ ซี นะคะทักทาย เอฟ ซี เออจิกกังจิกจิกเลย <laughs> เออลูกกูอยู่ข้างหลังแต่ลูกกูดีดได้ไอ้ลูกจิกกล้องจิกกล้องอะไรหรือหรือลูกกูเต้นเดี๋ยวลูกกูเต้นอะไรเออเออ เลิศเลิศเลิศ เลิศเลิศสวยเลิศเลิศเออเลิศเลิศ bye bye นะคะเออทุกคนก็ไม่อยากจะถ่ายคู่นะ คนบางคนเดี๋ยวกูตายเออจงจูบกันเออเออขาสวยสูงร้อยแปดสิบ โอ้ตายอันนี้ตรินิแดดนะคะกับประกบกับโอปอลแล้วนะคะเออนะคะไม่ใช่ใบเล็กวันนี้นะวันพรุ่งนี้นะศูนย์หนึ่งไม่ใช่นะคะเอออันนี้ก็จับคู่กันแล้วนะคะกับเพื่อนสาวงามลาตินอเมริกานะคะบราซิลนะคะอิตาลีใช่ไหม หรืออิหร่านนะกูไม่รู้กูอ่านไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็นนะคะไม่ใช่กูอ่านไม่ออกนะคะมันอยู่ไกลค่ะจอมันอยู่ไกลค่ะเออสวยค่ะสวยทุกวันนะคะเต็งโพเต็งหนึ่งเรียบร้อยนะคะสำหรับโอปอสุชาตาช่วงสีนะคะเออเลิศค่ะนะคะคุณผู้ชมขา <laughs> ทีนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาดูสาวงามจากเดนมาร์กที่เขาบอกว่าหลังๆมาสวยด้วยเช่นเดียวกันนะคะกระเทยไทยเขาไปทักเธอเธอพูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะรันเปิดเสียงได้ไหมอ่ะ เสียงยังไม่ได้แปลใช่ไหมเธอเขามีคนไปบอกสวยมากเธอบอกอ๋อเธอรู้ว่าเธอเคยมาเมืองไทยเธอเคยมาเมืองไทยนะคะเออเธอรู้ค่ะว่าสวยมากคือแปลว่าอะไรเธอรู้เพราะเธอบอกเธอเคยมาเมืองไทยนะคะสำหรับตัวเต็งอีกหนึ่งคนจากประเทศเดนมาร์กนะคะเรามาดูสาวงามจริตนะคะเวเน่นะคะที่คนนี้ก็อยู่ top บนเช่นเดียวกันกับโอปอนะคะเออเวเนซุเอลานะคะ เวเนซุเอลาเออพวกนี้เขาจะทักทายกล้องนางงามลาตินอเมริกานี่เห็นกล้องไม่ได้นะคะพุ่งเหลาลาวดอฟเข้าไปเลยนะคะเขาจะพุ่งเหลาลาวดอฟนะคะส่งจงส่งจูบวิ่งเข้าไปทักทายบรรดาพี่พี่ เอฟ ซี สื่อมวลชนนะคะเข้าไปหานะคะคุณผู้ชมขานะคะนี่คือจริตลาตินนะคะลาติน่านะคะ เวลาเจอกล้องเจออะไรมึงไม่ถามกูกูเดี๋ยวกูพูดกับมึงเองไม่ต้องห่วงนะคะพวกนี้เก่งนะคะแต่เวลาอยู่เฉยๆเงียบนะ เวลาอยู่เฉยๆนั่งเงียบนะแต่เวลาเจอกล้องพวกนี้วิ่งเข้าหานะคะมันก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่เขาใช้ขโมยกันนะคุณผู้ชมนะคะในการประกวด Miss Universe นะคะเพราะว่าจะรอให้ช่างภาพมาถ่ายเธอ มันไม่ได้ค่ะเพราะทุกคนสวยกันหมดนะคะร้อยกว่าประเทศมันสวยกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องวิ่งเข้าไปหากล้องวิ่งเข้าไปหาสื่อมวลชนวิ่งเข้าไปหานักข่าววิ่งเข้าไปหาบรรดา เอฟ ซี ต่างๆแล้วก็เล่นกับกล้องเพื่อที่จะให้รูปของคุณเนี่ยได้ออกในโลกโซเชียลได้มากที่สุดนะคะคนจะได้จดจำว่าเอ้ยคนนี้ก็สวยคนนี้ก็สวย ไอ้นี่แก่แต่สวยอะไรอย่างนี้นะคะเยอะแยะมากมายนะคะก็เป็นจริตนะคะเวทีโอลิมปิกแห่งนางงามนั่นก็คือ Miss Universe นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมค่ะนะคะมาจิบกาแฟเบาๆกันในช่วงยามบ่ายนะคะสำหรับกาแฟลีแอนบุ๋มนะคะรังสรรค์สร้างสรรค์ผลิตโดยแม่ลีนะคะของน้องแก้มบุ๋มนะฮะสารสกัดพี่เต๋าบอกไว้ก่อนเลยนะคะอาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เบาหวานความดันทานได้ทำไมถึงทานได้หนึ่งเขาใส่ถั่งเช่า สองเขาใส่เจียวกุหลาลดความดันโลหิตสูงแล้วมีน้ำมันรำข้าวเมล็ดงาดำ แอลคาเนทีนเร่งการเผาผลาญนะคะแล้วก็นะคะผลส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบายชาเขียวกระบองเพชรถั่วขาวดักจับแป้งดักจับน้ำตาลแล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายน้ำตาลไม่ใส่ใส่ซูคราโรสแทนครีมเทียมไม่ใส่ใส่น้ำมันรำข้าวแทนนะคะข้างในซองอลังการแพ็กเกจหรูหราหมาเห่าขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะคะดิฉันบอกเลยนะคะว่าหลายคนกินแล้ว เขาบอกว่าอิ่มทั้งวันกินไปแค่แก้วเดียวอิ่มจนถึงเย็นเลยนะคุณผู้ชมนะกินเย็นอิ่มจนถึงตอนเช้านะคะสำหรับกาแฟลีแอนบุ๋มนะคุณผู้ชมนะคะมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายโรงงานมี จี เอ็ม พี ถูกต้องตามกฎหมายนะคะมีวันเดือนปีผลิตหมดอายุเมื่อไหร่ผลิตเมื่อไหร่บอกถูกต้องตามกฎหมายแพคเกจจิ้งหรูหรานะคะซื้อเป็นของขวัญก็ได้หรือซื้อกินเองได้ก็ยิ่งดีนะคะในนี้มีทั้งหมดสิบห้าซองนะคะคุณผู้ชมราคาเต็มอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบแม่ลีบอกฉันไม่ขายน้องเต๋าแม่ลดราคาเฉพาะรายการนี้รายการเดียวเหลือสองร้อยห้าสิบ เหลือสองร้อยห้าสิบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้ออย่ามัวแต่นั่งอ้อล้อกันอยู่นะคะ ศูนย์ หก สี่ หก สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ห้า หก เก้า เจ็ด แปดนะคะสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพสำหรับกาแฟสำหรับคนลดน้ำหนักลีแอนบุ๋มนะคะช่วงหน้าโอ้ตายแล้วเกาะติดสถานการณ์มิสยูนิเวิร์สกันฉ่ำนะคุณผู้ชมค่ะนะคะเราจะมาดูลุคโอปอลนะคะในวันที่สองวันที่สามเนี่ยเขาบอกว่าลุคนี้ก็แซ่บนะคะเพราะว่าสวยจริงอะไรจริงขึ้นโพลอันดับหนึ่งและสำหรับการแต่งตัวของ Miss Thailand Universe ของเรานะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นอย่างไรจะแซ่บขนาดไหนจะร้อนขนาดไหนต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ